มาเสียอะไรตรงนี้เนี่ย ฮัลโหลครับลูกค้า
ฮัลโหลครับพี่แก๊ป
ครับคุณลูกค้าผมถึงแล้วครับพอดีเขาทำถนนอยู่ครับเข้าไปไม่ได้ครับ
อ๋อใช่ครับเขาทำถนนอยู่อย่างนี้ได้ไหมครับพี่แก๊ปรบกวนช่วยเดินเอาเข้ามาให้หน่อยได้ไหมฮะ
โอเคได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
น้อง ตรงนั้นอ่ะมีทางเล็กๆอ่ะเดินเข้าไปได้นะ
งั้นผมขอฝากรถหน่อยนะครับ
ได้เดี๋ยวพี่ดูให้
ขอบคุณมากครับพี่ เอ๊ะ
ครับมาแล้วครับ เอ่อเงินผมหักผ่านแอปไปแล้วนะครับ
ครับผม
พี่รีบไปเถอะแถวนี้โจรเยอะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยทำไรอ่ะ ดูหน้าตาก็ไม่ใช่คนร้ายนะขับรถก็ดูดีแต่กลับมาขโมยเงินแก๊ปเนี่ยนะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นคุณฟังผมก่อน
ยังยังจะมาแก้ตัวอีก คนสมัยเนี้ยทำไมหน้าด้านได้ขนาดนี้ฉันเราไม่เคยเห็นเมื่อกี้ฉันเห็นเต็มสองตาถ้ามาช้ากว่านี้ยกไปทั้งคันแล้วมั้ง พี่พี่คนส่งอาหารใช่ไหมนี่รถของพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มีอะไรบ้างครับ
คือเมื่อกี้ฉันเดินมากำลังเห็นพี่คนนี้งัดแงะของคุณอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ผมก็เขียนอยู่ตรงนี้ ถ้าเขามาเอาเงินไปจริงอ่ะ แสดงว่าเขาเดือดร้อน ถ้าเขาไม่เดือดร้อนอ่ะ เขาคงไม่มาเอาเงินหรอก แต่ก็ขอบคุณในความหวังดีของคุณนะ
พี่ดูสภาพเขาสิเหมือนคนลำบากตรงไหนหนูว่านะทำเป็นแต่งตัวมาดูดีแหละพอคนอื่นจับได้ก็บอกผมแต่งตัวแบบเนี้ยจะเหมือนโจรได้ไงคนแบบเนี้ยหนูเจอมาเยอะแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ยุคนี้ทำอะไรก็ลำบาก มีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วย มีอะไรที่ให้กันได้ก็ให้ ถ้ามันไม่เกินกำลังแรงของเราอ่ะ ไม่ทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนอ่ะก็พอแล้ว เอ้า นี่เงินนี้ไม่ใช่ของผมนี่ ของผมมีแค่แบงค์ยี่สิบสองใบนี่
คือเมื่อกี้ผมเห็นโจรอ่ะมันไม่ใช่แค่จะมาเอาเงินแต่มันอ่ะ จะเอาทั้งกระเป๋าเลยผมก็เลยเข้ามา เฮ้ยทำไรอ่ะ คือผมอ่ะเดินเข้ามาเอาเงินแล้ววางแล้วผมก็เห็นว่าเชือกอ่ะมันหลุดกำลังมัดให้พี่แก๊ปอยู่น้องผู้หญิงก็เดินเข้ามาผมพยายามจะอธิบายอ่ะแต่เขาก็ไม่ยอมให้ผมพูดเลยจนกระทั่งอ่ะพี่แก๊ปเดินเข้ามานี่แหละ
ที่แท้พี่ก็เอาเงินของตัวเองมาใส่คืนนี้เองหนูขอโทษนะคะพี่ที่เข้าใจพี่ผิดไปอ่ะ หนูไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจหนู หนูก็ไม่มีเจตนาร้ายที่ทำไปเพราะความหวังดี
หนูขอโทษอีกครั้งนะคะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะ
ผมก็ต้องขอบคุณคุณด้วยนะครับ พี่ครับขอบคุณมากนะครับ เงินเนี้ยผมคงรักไว้ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ใครๆก็ลำบาก เงินนี้ก็ไม่ใช่มากมายอะไร พี่เอาไว้ที่รถพี่แหละ ให้คนที่เขาเดือดร้อนกว่า
ขอบคุณพี่มากนะครับ หืม พี่รถเป็นไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยครับ อ่า นี่น้ำครับ
ขอบใจมากนะ
อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ เราก็ช่วยเหลือกันครับ
สังคมเราอ่ะจะได้น่าอยู่มากขึ้น
สังคมเราอ่ะจะได้น่าอยู่มากขึ้น
สวัสดีครับ
เอ้ยไม่ได้กินกระทิงแดง
เอ็มร้อย จบแล้วนะครับ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ